จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก่อนหน้านี้อธิบายเป็นฉากๆบอกว่าที่ต้องสร้างคาสิโนเพราะต้องสร้างเศรษฐกิจสร้างแหล่งเศรษฐกิจที่มนุษย์ทำขึ้นจะดึงเงินต่างประเทศดึงเงินของคนในประเทศที่ลงทุนเรื่องคาสิโนเข้าประเทศเป็นจำนวนมากต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการสร้าง entertainment complex ที่มีคาสิโนเป็นหัวใจหลักพูดเป็นฉากฉากอธิบายเป็นหลักเลยต้องสร้างให้ได้เดินทางลงไปนู่นไปภูเก็ตไปพัทยาไปท่าเรือคลองเตยเตรียมพร้อมไว้แล้วแต่เวลาจะถอยอธิบายว่าสุดท้ายบอกว่าเกรงใจเพื่อนบ้านเพราะกลัวไปกระทบกับเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านสุดท้ายสรุปสุดท้ายไอ้ที่จะสร้างคาสิโนนะมันเพราะอะไรกันแน่ล่ะคุณไม่ได้เกรงใจคนไทยเลยใช่ไหมมาอธิบายบอกเกรงกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั่นแสดงว่าไอ้ที่หยุดเพราะเกรงใจกัมพูชาใช่ไหมไอ้แบบนี้ใช่ไหมที่กัมพูชาที่ฮุนเซนบอกว่ามีคลิปหลุดอีกมากมีคลิปอีกมากที่รอเปิดเผยว่าเจรจาอะไรกันบ้างคุณไม่กล้าดันเพราะว่าถ้าดันคาสิโนฮุนเซนเกิดเอาคลิปเจรจาเรื่องคาสิโนมาเปิดน่ะมันจะพังทั้งประเทศไม่ใช่ประเทศพังหรอกมันจะพังทั้งจันทร์ส่องหล้าเขาจึงบอกว่าที่ยอมถอยออกมาก่อนเพราะเกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็มองดูรอบๆประเทศไทยเนี่ยมีประเทศไหนบ้างที่ทำคาสิโนแบบเป็นกิจจลักษณะบ้างมาเลเซียก็ไม่ใช่พม่าไม่ต้องไปพูดถึงมันก็มีแต่กัมพูชาเท่านั้นแหละใช่ไหมใช่ไอ้ที่บอกว่าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อธิบายบอกต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงสุดท้ายไม่ใช่มาปล่อยไก่บอกที่ต้องถอยออกมาเพราะเกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคุณนี่พูดด้วยปากแต่เอาเท้าตบหน้าประชาชนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณต้องเดินหน้ามาให้ประชาชนเขาเอาเท้าถีบหน้าบ้างคุณอธิบายแบบนี้ไม่ได้อธิบายเริ่มต้นอีกแบบหนึ่งปิดท้ายอีกแบบหนึ่งโกหกพี่น้องประชาชนมาแรมปีคุณเล่นการเมืองแบบนี้ประเทศมันชิบหายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคุณก็แก้ไม่ได้คุณมายอมอะไรแบบนี้นี่คือการเมืองที่ต้องใช้คำว่าบัดซบที่สุดพี่น้องครับดังนั้นเนี่ยมีข่าวแว่วมาว่าจะถอยเรื่องคาสิโนออกไปก่อนจะถอนออกไปก่อนอ้างว่าคนไทยยังไม่พร้อมแต่ก่อนคุณอธิบายบอกคนไทยพร้อมลงพื้นที่มาทุกจังหวัดจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อธิบายบอกว่าลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องมาทุกจังหวัดพี่น้องแต่ละจังหวัดเห็นด้วยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้มาบอกต้องถอยก่อนเพื่อความเพื่อเกรงใจเพื่อนบ้านและพี่น้องประชาชนยังไม่พร้อมนี่คือลิ้นนักการเมืองอ่ะมันลิ้นหลายแฉกเหลือเกินมันต้องล้างประเทศไทยใหม่สร้างการเมืองสีขาวให้ได้คือปลายทางของประเทศไทยของการชุมนุมของพวกเราครั้งนี้เป้าหมายมันชัดคือประเทศไทยสีขาวแต่ก่อนถึงประเทศไทยสีขาวขอถีบนักการเมืองสีดำเสียก่อนนะ